สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่channel มาดามณัชคนอ่านดวง วันนี้มาดามจะมาพยากรณ์เรื่องราวดีๆ ที่จะเกิดขึ้น ในเดือนพฤษภาคมปีพุทธศักราช 2567 นี้สำหรับชาว 12 ราศีทุกท่าน เรามาถึงราศีสุดท้ายแล้วค่ะ ชาวราศีมีน ผู้ที่เกิดวันที่ 13 มีนาถึง 12 เมษามาดูนะคะว่าชาวราศีมีนหรือลัคนามีน ในช่วงเดือนพฤษภาคมนี้จะมีอะไรเกิดขึ้นบ้าง เราจะใช้ศาสตร์ลูกเต๋าออราเคิลในการพยากรณ์นะคะ มาดามขออนุญาตชาวราศีมีนและลัคนามีนทุกท่าน ขอเป็นตัวแทนจับลูกเต๋าแทนคุณ ลูกเต๋าช่วยบอกชาวราศีมีนด้วยนะคะว่า เรื่องราวดีๆของชาวราศีมีนจะมีเกี่ยวกับเรื่องใดและอะไรที่ต้องระมัดระวังค่ะ เรื่องราวดีๆของชาวราศีมีนเขาบอกว่าชาวราศีมีนเองเนี่ย เรื่องการงานแล้วของคุณแล้วเนี่ยในช่วงเดือนพฤษภาคมเนี่ยจะไปได้อย่างรวดเร็วนะคะ จะพบแสงสว่างชีวิตคุณจะดีขึ้น จะมีความเจริญรุ่งเรืองทางด้านหน้าที่การงานมีโอกาสที่จะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งเกิดขึ้นเลยทีเดียวสำหรับคนที่ทำงานประจำแต่คนที่ทำธุรกิจส่วนตัวเขาบอกว่ามีโอกาสก้าวหน้าก้าวไกลไปได้อย่างรวดเร็ว เป็นธุรกิจหรือเป็นที่รักของเจ้านายต้องบอกเลยนะใครที่ทำงานประจำเป็นที่รักของเจ้านาย ใครที่ทำธุรกิจของคุณเป็นที่ชื่นชอบของลูกค้าหรือของสังคมเป็นคนที่สนใจนะคะ ธุรกิจคุณอาจจะโด่งดังไปเลาะไปทั่วโลกได้เลยทีเดียว หรืออาจจะมีการนำเข้าส่งออก หรือมีการติดต่อซื้อขายกับต่างประเทศได้ หรืออาจจะมีเกณฑ์ทำธุรกิจเกี่ยวกับด้านโลกออนไลน์ ซึ่งใช้คำพูดนะคะ ธุรกิจที่คุณมีการพูดหรือมีการบอกต่อจากคนรอบๆข้างจากคนที่เขาชื่นชอบในสิ่งที่คุณทำและมีการบอกต่อทำให้คุณมีโอกาสดีๆเข้ามานะคะ แล้วมีโอกาสได้เงินก้อนโตในอนาคตข้างหน้าเลยทีเดียว เพราะฉะนั้นมีความมั่นคงในด้านการทำธุรกิจเกิดขึ้น ทีนี้ถ้าถามถึงเรื่องการเงินล่ะการเงินเป็นยังไงเขาบอกว่าการเงินจะหมดไปกับเรื่องยวดยานพาหนะนะสำหรับชาวราศีมีนใครที่มีรถอยู่แล้วก็อาจจะอยากเปลี่ยนรถใหม่ หรือใครที่มีรถอยู่แล้วไม่เปลี่ยนรถใหม่ คุณก็อาจจะแต่งรถ หรือคุณก็อาจจะมีเกณฑ์ของการเดินทางอยู่ตลอดเวลา ไม่ค่อยได้อยู่ติดที่ จึงมีเรื่องที่จะต้องหมดไปกับเรื่องการเดินทาง แต่หมดไปกับเรื่องการเดินทางเพื่ออะไรเพื่อต่อยอดชีวิตนะคะ เพื่อต่อยอดในการทำธุรกิจของคุณ ดังนั้นน่ะหรืออาจจะหมดไปเกี่ยวกับเรื่องการกินนะคะโอ้กาแฟแก้วเป็นร้อยร้อย200เดี๋ยวนี้ เพราะฉะนั้นชาวราศี ชาวราศีมีนหรือลัคนามีนนะอาจจะหมดไปกับการเดินทาง อาจจะหมดไปกับการกิน อาจจะหมดไปกับการที่เขาเรียกว่าอะไรอ่ะกลางค่ำกลางคืนไม่หลับไม่นอนก็ว่าได้ หรืออาจจะหมดไปกับการเดินทางไปต่างประเทศนะคะ หมดไปกับการ กินดื่มเที่ยว พบปะเจอพูดคุยสังสรรค์เกี่ยวกับเรื่องงาน เกี่ยวกับเรื่องธุรกิจ แต่ ถึงจะหมดไปก็จริง แต่คุณก็มีเงินเหลือกินเหลือเก็บนะ เพราะการที่ไปพบปะเจอคุยสังสรรค์ พูดคุยเรื่องธุรกิจถึงเราจะหมดเงินที่จะต้องเลี้ยงเขา แต่เราจะอนาคตข้างหน้าเราจะได้เงินก้อนโต เป็นจังหวะที่ถึงแม้จะเสียเงินยังไงก็ตาม แต่เงินก็ยังเหลือกินเหลือเก็บสำหรับชาวราศีมีนหรือลัคนามีน จัดว่าดีอีกราศีหนึ่งเลยนะเนี่ย ทีนี้เรามาดูถึงเรื่อง การ ความรักกันบ้าง เขาบอกว่าคนโสดจะได้พบรักอย่างรวดเร็วนะคะ อาจจะพบรักกันในขณะที่เดินทางไปเที่ยวก็ได้นะคะ อาจจะเจอกันปุ๊บปิ๊งกันปั๊บเลย พัฒนาความสัมพันธ์กันได้อย่างรวดเร็ว เป็นการรู้สึกที่เข้ากันได้อย่างลงตัว เป็นคนน่ารักนะคะ เป็นคนน่ารัก เป็นคนเนื้อหอม ใครเห็นใครก็ชอบ พูดจาหวาน พูดจาปากหวาน พูดจาดี น่าฟัง อาจจะเป็นชาวต่างชาติก็ได้ หรือคนต่างถิ่นต่างแดน อยู่จังหวัดที่ไกลๆจากเรา ไม่ได้อยู่จังหวัดใกล้เคียงนะคะ เป็นคนดูดีมีฐานะ สามารถที่จะ support ชีวิตคุณได้ ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายก็ตาม คู่ครองคุณสามารถ support ชีวิตคุณได้คนที่จะเข้ามานะคะ แต่สำหรับคนที่มีครอบครัวแล้ว คนที่มีครอบครัวแล้วก็บอกว่ามีคู่ครองมีเกณฑ์เดินทาง แต่เดินทางคนเดียวอ่ะไม่ได้ไปด้วย ไม่ได้ไปด้วยกันสองคน อาจจะไปจากการอะไรไปติดต่อธุรกิจ นะคะ ไม่ได้ไปเที่ยวไปติดต่อธุรกิจ อาจจะไปพูดคุยเรื่องงาน แล้วพูดคุยกันได้สำเร็จด้วยนะคะ เป็นการไปติดต่อที่ต่างประเทศนะคะ พูดคุยได้สำเร็จ นั่นหมายถึงว่าความมั่นคงในอาชีพการงาน ความมั่นคงในครอบครัวของคุณ อาจจะเดินทางไปคนเดียวนะ ไปประเทศที่มีอากาศหนาวเย็นนะคะ หนีความร้อนไปหนาวเย็นมั่งก็ดีเหมือนกันเนาะ ทีนี้สำหรับคนที่ <coughs> ผ่านไปแล้วคนที่มีครอบครัว มาถึง สุขภาพกันบ้าง สุขภาพเขาบอกให้ระมัดระวัง อย่าเดินเร็วเกินไป ขับรถขับลาก็อย่าเร็วเกินไป จะมีการเฉี่ยวชนเกิดขึ้น แต่ไม่ถึงขั้นเลือดตกยางออก แต่ว่าระวังข้อเท้าพลิกข้อเท้าแพลงข้อเท้าหักเกิดขึ้นได้นะ อาจจะต้องมีเกณฑ์ของการเสียเงินก้อนโตเกิดขึ้น ถ้าไม่เจ็บตัวก็อาจจะต้องเสียเงินก้อนโต เพราะอะไรเราอาจจะไปเฉี่ยวไปชนเขาแล้วเราประกันหมดพอดีลืมต่อแบบเนี้ยประเภทอย่างเงี้ยก็เลยต้องเสียเงินเองนะคะ ในที่นี้ก็บอกว่าให้ระวังเกี่ยวกับการที่กินไม่ค่อยได้ นอนไม่ค่อยหลับ นอนไม่เป็นเวลากลางคืนเป็นกลางวัน กลางวันเป็นกลางคืน หรือใครที่ เขาเรียกว่าบางคน วัยทองนอนไม่หลับ แล้วก็พยายามนอนแล้วก็นอนไม่หลับจะเป็นภูมิแพ้โรคผิวหนังแบบรักษาไม่หายเพราะว่าน้ำเหลืองในร่างกายของคุณจะแปรปรวนทำให้คุณนะ มีอาการภูมิแพ้เกิดขึ้น ภูมิแพ้เรื้อรังภูมิแพ้เป็นพิษภูมิแพ้แบบโรคผิวหนังแบบรักษาไม่หายนะคะ ระวัง เป็นแผลในช่องปากหรือมีกลิ่นปากปากเหม็นเป็นเกี่ยวกับโรค เกี่ยวกับช่องปากเกิดขึ้นใครที่เจ็บป่วยอยู่มีเกณฑ์รักษามีเกณฑ์การรักษาแบบต้องหมดเงินก้อนโตนะคะ แต่ถามว่าหายไหมมีเกณฑ์หายนะแต่ต้องหมดเงินก้อนโตต้องเสียเงินก้อนโตถึงจะหาย มาดูเรื่องโชคลาภกันบ้างสำหรับ ชาวราศีมีนหรือลัคนามีนโชคลาภมีไหมมีโชคลาภอยู่นะเขาบอกว่า อ่ะเมื่อกี้มันอยู่ตรงอันนี้นะ เขาเดี๋ยวขออภัยนะคะ เมื่อกี้อยู่ตรงอันนี้อยู่ตรงอันนี้เขาบอกว่ามีเกณฑ์ของการมีโชคลาภไหมได้โชคลาภจากยวดยานพาหนะอย่างเช่นซื้อทะเบียนรถ นะคะทะเบียนรถให้โชค หรือบางทีก็อาจจะปิ๊งจากไอเดียของคุณเซนส์ของคุณมาบอกคุณว่าเล่นเลขนี้นะมันจะออกอะไรอย่างเงี้ยความฝันก็ได้นะคะอาจจะฝัน หรืออาจจะมาจากการบอกต่อ นะคะอาจจะมาจากการบอกต่อหรืออาจจะมาจาก ทางสื่อออนไลน์ มีเกณฑ์ได้ลาภก้อนโตบอกก่อนว่ามีเกณฑ์ได้ลาภก้อนโตแต่ในที่นี้ก็มีเกณฑ์เสียเงินก้อนโตได้ด้วยเช่นกันนะเพราะฉะนั้นอ่ะอย่าโลภมากเกินไปสำหรับบางคนดูที่มันขึ้นอยู่กับบุญวาสนาของแต่ละคนบางคนอาจจะได้โชคลาภเกี่ยวกับเรื่องการกิน นะคะเนี่ยอาจจะได้โชคลาภเกี่ยวกับเรื่องการกิน บางทีบางคนแค่ซื้อกาแฟแก้วเดียวมาฝากอ่ะ แล้ววันที่หวยออกพอดีขัดลาภแล้วนะ คุณก็ไม่ถูกหวยแล้ว หรือคุณอาจจะได้โชคลาภเกี่ยวกับเรื่องการงานนะไป present งาน แล้วประสบความสำเร็จนั่นหมายถึงการที่เรียกว่าเขาธุรกิจของคุณต่อยอดสร้างความมั่นคงให้กับตัวคุณเอง ถ้าได้โชคลาภเกี่ยวกับเรื่องธุรกิจคุณก็จะไม่ได้โชคลาภเกี่ยวกับลาภลอยอย่างอื่นนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยโชคลาภมันขึ้นอยู่กับบุญวาสนาของแต่ละคนในจังหวะวันนั้นคุณ จะได้อะไร นะคะจะได้อะไรมากกว่าในช่วงของเดือนพฤษภาคมเนี้ยมีโชคลาภแน่นอนอาจจะมาอยู่เนืองๆอาจจะวันนี้ได้โชคลาภเกี่ยวกับเรื่องการกินคนโน้นคนนี้ซื้อนู่นซื้อนี่มาให้วันหวยออกรีบบอกเลยไม่ต้องมีใครซื้ออะไรมาฝากนะ เพราะว่าจะเล่นหวยเดี๋ยวมันขัดลาภกันอะไรแบบเนี้ยเราก็บอกเขาหรือถ้าเราไป present งานโดยบังเอิญ เขายังไม่เรียกเขายังไม่ตกลงดันมาตกลงกับเราวันหวยออก ทำใจไปเลยนะ ถ้าเขาโอเคเรื่องงานเรา present ผ่าน เราได้เรื่องงานแล้วเราจะไม่ได้เรื่องโชคลาภตรงเรื่องลาภลอยนะคะ สำหรับใครที่เข้ามา ดูว่ามาดามอ่านลูกเต๋า oracle ยังไงเชื่อมโยงยังไงที่มันเป็นเรื่องราวเดียวกัน สนใจเรียนนะคะลูกเต๋า oracle ทัก inbox ไปค่ะไปที่ Facebook ของมาดามมาดามณัชคนอ่านดวงเรียนลูกเต๋า oracle เรียนวันเดียวจบ จบแล้วสามารถเป็นนักพยากรณ์ได้เลยลูกเต๋า oracle ไม่ได้พยากรณ์แค่การงานการเงินความรักสุขภาพ สามารถพยากรณ์เกี่ยวกับฮวงจุ้ยได้นะคะคุณสามารถเอาไปดูชัยภูมิเอาไปดูฮวงจุ้ยของบ้านของลูกค้าในแต่ละคนได้เริ่มต้นจากการดูบ้านของคุณก่อนบ้านคุณจะชั้นเดียว2ชั้นหรือ3ชั้นก็ตามลูกเต๋าสามารถบอกได้เลยว่าในแต่ละชั้นของบ้านคุณมีจุดไหนที่เด่นจุดไหนที่ด้อยจุดไหนที่อับโชคจุดไหนที่เสริมโชคให้กับคุณจุดไหนที่น่าจะนั่งทำงานแล้วคุณจะรับทรัพย์นะคะจุดไหนที่ต้องแก้ไขเพื่อจะได้ดึงดูดทรัพย์เข้าบ้าน จุดไหนที่มันไปอยู่มุมที่ดีแต่กลายเป็นอับทรัพย์อับโชค ลูกเต๋าจะบอกให้เพื่อให้คุณปรับเปลี่ยนแก้ไขนะคะใครสนใจเรียนทัก inbox ไปค่ะเรียนวันเดียวจบวันเดียวคุณสามารถเป็นนักพยากรณ์ที่แม่นยำได้ ค่าเรียนถูกมากค่ะหรือใครสนใจเช็คดวงกับมาดามอย่างละเอียดเพื่อเป็นดวงส่วนตัวของคุณเองเลยโดยตรงดูดวงส่วนตัวมีค่าครูนะคะทัก inbox ไปเลยค่ะ มาดามจะส่งรายละเอียดค่าครูต่างๆให้คุณพร้อมทั้งเลขบัญชีสนใจที่จะดูดวงในรูปแบบไหนโอนเงินจองคิวแล้วนัดคิวกันมาค่ะมาดามจะดูให้ตามคิว run คิวกันไปนะคะ หรือใครที่เป็น FC ใหม่เข้ามาฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดข่าวสารการแจ้งเตือนจากมาดามสำหรับ FC ใหม่และ FC เก่าที่เข้ามาแล้วฝากกดแชร์ด้วยนะคะแชร์ออกไปเพื่อเป็นวิทยาทานให้กับผู้อื่นและเป็นค่าครู ให้กับมาดาม เราจะได้ไม่ต้องมีหนี้เวรหนี้กรรมติดค้างต่อกันสำหรับคลิปนี้นะคะสวัสดีค่ะ